ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม จากน้าแตนะครับให้กำลังใจคนที่ทำ YouTube แล้วก็ทำเกษตรนะครับของช่องของพี่ชื่ออะไรนะ
อ่าเต่างอยมิกฟุตทีครับ
เต่าเต่างอยบิ๊กอะไรนะ
มิกฟุตทีครับ
อ๋อทีนี้
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์วันนี้บุญอะไรครับ
บุญกฐินกฐิน
อ๋อบุญกฐินนะครับ
อุทิศส่วนกุศล
ครับผมอาจารย์
ให้ บรรพบุรุษ
ครับครับอาจารย์ครับผม เป็นงานมงคลนะครับอาจารย์วันนี้ครับผม
ครับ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 
มีแต่ความสุขความเจริญครับอาจารย์
ครับครับครับ
ครับครับผมขอบคุณครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
เจ้าภาพครับเจ้าภาพ
<laughs>
เป็นกฐินที่มีความสะอาดหมดจดสมบูรณ์ นะครับ เอาเคลื่อนออกมาเคลื่อนออกมา อยู่หัน เคลื่อนออกมารอที่ประตู
เอาบักบ่ได้อันนั้นไว้บอก
เอ้น้องเบลสวัสดีครับ ครับ
ครับตั้งนะโมสามจบนะครับ
อืม ครับรวมบุญนะครับมื้อนี้เนาะ ครับ
ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม จากน้าแตนะครับให้กำลังใจคนที่ทำ YouTube แล้วก็ทำเกษตรนะครับของช่องของพี่ชื่ออะไรนะ
อ่าเต่างอยมิกฟุตทีครับ
เต่าเต่างอยบิ๊กอะไรนะ
มิกฟุตที